เป็นนักแสดงยากครับ แต่เป็นผู้กำกับยากกว่า เป็นนักแสดงยากตรงไหน ก็ยากเพราะว่าเราไม่หล่อไม่สวยไงฮะ ถ้าเราหล่อสวย เราก็เหมือนมีบัตรผ่านจากเทพเจ้า เพราะเราไม่หล่อไม่สวย เราจึงต้องอุตสาหะวิริยะ บ้าบิ่น ตั้งใจ รักหลงใหลมากกว่าคนอื่น นอกจากนั้นเราต้องศึกษาเรียนรู้ฝึกฝน ทักษะวิทยายุทธต่างๆ ที่ต้องใช้ต่อกรกับผู้กำกับ กับนักแสดงด้วยกัน กับสถานการณ์ต่างๆในกองถ่าย ที่ยากกว่านั้นอีกคืออะไรรู้ไหมครับ รักษาความเป็นนักแสดงไว้ตลอดรอดฝั่ง สังขารเสื่อมไปตามวัย ก็ยังมีงานทำอยู่ อันนี้ยากมาก เป็นผู้กำกับยากกว่ายังไง โอ้โห ผู้กำกับรับผิดชอบเยอะมากครับ ถ้าเขาจะกำกับหนัง เขาต้องเข้าใจหนังอย่างดี เขาต้องมีความรู้รอบด้าน หนังเนี่ยมันมีศิลปะอันหลากหลาย อยู่ในตัวเดียวกัน ดนตรี ภาพ เสียง ตัดต่อ การแสดง กำกับ เขียนบท จัดการเป็นเสื้อผ้าหน้าผม สีเสียง เยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเป็นหนัง CG ก็ต้องรู้จักเรื่อง CG ด้วย โอเค เราอาจจะไม่ต้องรู้ทั้งหมด เพราะว่ามีคนอื่นทำให้ มีทีมงาน แต่เราก็ต้องรู้มากพอที่จะจัดการมันได้ ถ้าเรารู้ไม่มากพอ เราก็เป็นทาสมัน เราไม่เป็นนายมัน ผู้กำกับรับผิดชอบคนดู รับผิดชอบเมสเสจของหนัง ของละคร นักแสดงรับผิดชอบชีวิตตัวละคร ภารกิจมันแคบกว้างต่างกัน แต่แน่นอนแล้วครับ ทั้งสองอย่างนี้เป็นงานศิลปะ มันจำเป็นต้องอาศัยศาสตร์และศิลป์ มันจำเป็นต้องอาศัยร่างกายจิตใจ จิตวิญญาณในการเข้าถึง อย่าเชื่อผมนะ คิดก่อน